สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโมเดลนะครับ จากการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันนะครับ เรารีวิวเรื่องนี้นะครับ แล้วก็โมเดล ของชุดดาบพิฆาตอสูรมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เท้าความอะไรมากมายนะ รู้แค่ว่าเป็นโมเดลของดาบพิฆาตอสูรก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับวันนี้ที่เราจะมาแนะนำนะครับจะเป็นเสาหลักแห่งลมนะครับ ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ บทเนี่ยพี่แกก็มีตั้งแต่แรกๆเลยนะ จะมาเด่นตอนช่วงท้ายๆนิดนึงนะครับ กับ SHINAZUGAWA ซาเซนามินะครับ หรือ เสาหลักแห่งลม เสาหลักแห่งวายุของเรานะครับ อันนี้ก็ จะเป็นตัวละครนะครับที่ออกมาช่วงแรกๆนะครับทำท่าทีกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะ ฟันดาบใส่เนซึโกะของเรามากๆนะครับ แล้วก็มีท่าทีที่ไม่ชอบพระเอกเอาเสียมากๆเลยนะครับ เขามีน้องชายคนหนึ่งชื่อเกนยะนะฮะในเรื่องถ้าเกิดว่าใครดูก็จะทราบกันดีนะครับว่าตัวละครนี้มีความเป็นมาหรือว่าเรื่องราวเป็นยังไง ผมขออนุญาตไม่เล่าก็แล้วกันนะ ก็เอาเป็นว่าเสาหลักคนนี้ ค่อนข้างที่จะเก่ง นิดหนึ่งนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามีบทบาทพอสมควรที่ทำให้เราได้เห็นมีฉากทะเลาะกับพระเอก ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นของค่าย Banpresto เช่นเดิมนะครับ ในเครือของบันไดนี้จะเป็นตา KIMETSU NO YAIBA หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ จะเป็น เวอร์ชัน B นะครับ อันนี้ เวอร์ชัน B ก็จะเป็นดั่งรูปภาพนะฮะเนี่ย B แล้วก็จะมี เสาหลักแห่งความรัก ซึ่งผมน่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ โฆษณาอยู่ที่กล่องด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มี ที่ดันทรงเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนมาก Banpresto ก็จะง่ายๆอย่างเงี้ยเลย โดยเฉพาะดาบพิฆาตนะฮะ ถ้าเป็นตัวที่ไม่มี action อะไรเนี่ยมันจะง่ายๆนะฮะ คือ ใส่ตั้ง ไม่กี่ตัวก็จบนะครับ มีฐานนะครับ มีลำตัว มีหัว แค่นี้เอง 3 ส่วนนะฮะ อาจจะมีมีดดาบด้วยหรือเปล่า ที่เห็นมันเหน็บอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ น่าจะใช่นะ เพราะว่าในหน้ากล่องมันมีมีดดาบด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาแกะทีละอันกันนะฮะ อันดับแรกนะครับสำหรับส่วนหัวนะครับ นี่นะฮะ มีรอยบากนะครับ หน้าตาทะมึงทึง ถ่างตาอยู่ตลอดเวลานะฮะ อาจจะต้องใช้น้ำยาหยอดตานิดนึงนะ ตาแดงได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ โอเค ต่อมา เรามาดูส่วนลำตัวกันนะครับ เนี่ย อันนี้ที่เขาเหน็บมาเอาออกก่อนนะครับ โอ้ เขาไม่ได้ คือเขาไม่ได้ ใส่มานะ แต่มันติดข้างๆนี้มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆถอดหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่าดาบจะหักหรือเปล่านะฮะ ค่อยๆถอดนะ เบาได้เบานะครับ นี่ อ๋อ มันใส่ดามมาอย่างนี้เลยนะฮะ นึกว่าจะเป็นแบบ แยกมาให้นะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ามันดามมาเลย มันอาจจะทำให้ดาบงอนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเค ดีกว่าเราจะต้องแบบไปต่อเองแล้วมันคอยจะหลุดอยู่เรื่อยนะครับ มีดาบ มีลายบาก ลายแบบ ขูดขีดตรง ปลอกดาบนี่น่าจะเป็นการต่อสู้ที่ต่อสู้มาค่อนข้างเยอะนะฮะ มีรอยแผลเป็นทั่วจะทั้งร่างเลยนะ ซาเซนามิ นี่นะครับ ข้างหลังเขียนภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่รู้นะฮะ ผมไม่ทราบ นะ ก็ เราเอาส่วน หัวเนี่ยใส่เข้าไปก่อนเลย ปึ๊บ ใส่ไม่ค่อยแน่นนะฮะ เราก็ดูว่าใส่ถูกไหม อาจจะเอียงคอผิดก็ขยับนิดนึงนะฮะ โอเค พอกดลงไปได้เต็มที่แล้วเราก็จะ ได้เสาหลัก แห่งวายุนะครับ เต็มตัวนะ ก็ทุกอันเนี่ยมันจะมีฐานดำๆเนี่ยมาให้ด้วยนะครับ Made in China เช่นเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปดูแล้วนะครับ เพราะเราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะสำหรับคนเล่นโมเดล คือมันไม่ใช่ของจีนนะ แต่มันเป็นของญี่ปุ่นที่ไปผลิตที่จีนนะครับ เพราะว่าฐานผลิตที่นั่นถูกนะ ทั้งๆที่เป็นอย่างนั้นก็ยังเห็นทะเลาะ อะไรกันอยู่เรื่อยเลยนะฮะ โอเค ฐานนี้จะแปลกนิดนึงนะฮะปกติเนี่ยตัวยืนเนี่ยมันจะฐานแบบตั้งประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าฐานตัวเนี้ยกลายเป็นแนวตั้งเฉยเลยนะฮะ ก็เลยมันยืนเลยจะรู้สึกว่าแบบ พอตั้งตรงๆเนี่ยก็คือไอเนี่ยยืนเอียงๆเก๊กเท่นิดนึงนะฮะ มันก็เลยเป็นที่มาของ โมเดลตัวนี้นะครับ ลองหมุนดูสักนิดนึงนะฮะเสาหลักแห่งลม วายุ ซุซางาวะ นะครับ นี่ เข้ามาใกล้นิดนึงนะครับเพื่อได้เห็นชัดเจนนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นโมเดลนะครับที่ ต่อง่ายๆนะฮะราคา 600-700 บาทก็พอจะซื้อกันได้นะครับเงินเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย สิ้นเดือนน่าจะซื้อได้สักตัวเก็บไปเรื่อยๆก็พอได้นะครับแต่ถ้าพรีก็จะถูกกว่านิดนึงนะครับสำหรับโมเดลเสาหลักแห่งลมตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะจบไวนิดนึงนะฮะเพราะว่าดาบพิฆาตอสูรก็อย่างที่บอกนะฮะมันมีรายละเอียดปลีกย่อยไม่ค่อยเยอะ สัดส่วนหรือว่าแบบตัวละครที่ใช้ประกอบเนี่ยมันก็จะน้อยหน่อยนะครับ ข้อเสียก็คือ ตรงเนี้ย ดาบเนี่ยมันอาจจะงอนิดนึงนะครับอย่างอื่นเนี่ยไม่มีอะไรมีปัญหานะครับสำหรับโมเดลตัวนี้ถ้าสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับกับเสาหลักแห่งลม KIMETSU NO YAIBA ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun พร้อมกับคำว่าทั้งหมดตรงกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ